คือโชว์ของสองคนแบบคนนี้อาจจะแบบอิมพฮไว้แหลกจนแบบนักเต้น ller, ไม่รู้จะเต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะโฮอกหักไม่ว่าทักไม่ได้รักตรงนั้นแล้วคนที่เจอมันน่าน่าได้เป็นทุกคนได้ไดได้นะเปลีย ก็เป๊ะนะก็ได้นะอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักตรงบ้าถ้าคนหนึ่งเธอหน้าหน้าได้เป็นเจ้าของแต่น้าโซ่แบจริงจังมากอกหักยิ้ได้จะมีหรือไม่ชอบจะเป็นจะตายขอ ไม่ถึงหัวใจเธอเถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดเหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่พั้งเขาจะเดาทางเต้นของโซ่ออกะไม่ออกหรอเขาเต้นแบบอื่นไย ก็ต้องลองแต่โซจะปึ๊งอะไรองี้ปึ๊งปึ๊งปึ๊งคำร้ต้องแปลกไงพี่เป็นบีบอล์นั่งเลยเออไอตัวนี้มันจะมีโซกันลงพื้นเลยถัดมาไหมครอบก็ได้ก็แล้วแต่มันได้พี่มันเพลงนะถ้าเต็มขามันก็ดาวออกนะขอโซ่ลองดูลองดูลองเต้นดูดิแต่เออจะเต้ไม่ได้เพราะเราไม่รู้มัน จะอะไรถึงวะใช่แต่เออยังไงก็ไม่คิดเองครูคิดอย,อยู่แล้ว,แล,วแล้วก็ดูว่าครูคนไหนแล้วก็เดาทางครูเอาเฮ้ยครูเขาเดาไม่ออกหรอกครูเขาเปลี่ยนไปตลอดเออจริงจริงแต่มันจะต้องเป็นอะไรที่เออพอทำไ,ได้ด้วยไงคือกระทาไม่ค่อยยากหรอกผมว่าเพิ่ใหม่ดิ เดินจังหวะไม่เร็วอ่ะเดินแบบไหนเคยนะเออมันจังหวะเออถ้ามีถ้ามีเดินเร์วนี่โคตเทอะไรมั้งเดินเรื่อฝั่งละสามคนเนี้นะสองคนอะไรอย่างเงี้ย